เจ้าอะ
เอ มันก็จริงนะ แต่บ๊อบก็อยู่กับเรามาหลายปี เขาก็ไม่เคยทำร้ายใครในฝูงนะ
อ่าที่เป็นแบบเนี้ยก็เจ้าบ๊อบอะ มันกลัวเจ้าของไง มันกลัวว่าถ้าเกิดว่าแกะเนี่ยมันโดนกัดมาเจ้าของก็จะไล่มันไป อืมจริงๆเชื่อข้าเถอะ
ถ้าอย่างนี้พวกฉันจะทำยังไงดีล่ะ
อืมเจ้านะ นำความคิดของเจ้าไปบอกกับฝูงของเจ้า แล้วก็ช่วยกันต่อต้านไล่เจ้าบ๊อบออกไป พวกเราจะได้เพื่อนกันสักที แล้วฉันก็จะได้ดูแลพวกนายเอง
ได้ยินดังนั้น ลูกแกะลูซี่หัวอ่อนก็นำความไปบอกกับฝูง
พวกเราพวกเรา มีหมาป่าตัวหนึ่งชื่อดอน เขาอยากขอเป็นเพื่อนกับพวกเราน่ะ เขาชื่นชอบกลุ่มพวกเรามาก เขาบอกว่าพวกเราขนสวย มีเสียงร้องที่ไพเราะ อยากรู้จักกับฝูงของเรา เพียงแต่เขาถูกบ๊อบกีดกันน่ะ
อืม ที่จริงฉันก็คิดเรื่องนี้มานานแล้ว บ๊อบน่ะ ชอบใช้เสียงดังไม่ให้เกียรติฉันที่เป็นหัวหน้าฝูงเอาซะเลย
ใช่ใช่แถมยังขี้อิจฉาที่เห็นเราได้กินหญ้าหวานๆวันเนี้ยเขาแกล้งให้เรามากินหญ้าแห้งๆพวกเนี้ยมันฝืดคอจริงๆ
ครั้นพอมีความเห็นไม่ตรงกับเราก็ขู่จะทำร้ายเราบ้างล่ะ ฉันว่านะสักวันอ่ะมันคงทำร้ายพวกเราจริงๆ เรมี่ ฉันว่าคืนนี้ถ้านายมีโอกาสกับคาวนะ นายจงนำความจริงไปบอกเขา ให้ขับไล่บ๊อบออกไปจากไร่เสียเถิด
ตกเย็นวันนั้น ขณะที่คาร์ล นำหญ้ามาให้กับฝูงแกะที่อยู่ในคอกนั่นเอง เรมี่หัวหน้าฝูงแกะก็เล่าให้คาร์ลได้ฟัง
เจ้านาย พวกเราอ่ะทนกับพฤติกรรมของบ๊อบไม่ไหวแล้ว เขาทั้งเอาแต่ใจพูดจาไม่สุภาพ แถมขี้อิจฉา เมื่อวานก็ขู่จะกัดเราอยู่หลายครั้ง หากเป็นแบบนี้ต่อไป ฉันว่าเขาคงทำร้ายฉันจริงๆ
โอ้ ฉันว่าไม่มีอะไรหรอกนะ ที่เขาทำไปก็เพราะทำตามคำสั่งของฉันน่ะ แต่ฉันจะไปบอกกับเขาให้นุ่มนวลกับพวกเจ้าหน่อยละกัน
ถึงแม้พวกชาวไร่จะได้ยินสิ่งที่พวกแกะนำมาบอก ก็ไม่ได้รู้สึกตำหนิบ๊อบที่ทำหน้าที่อย่างแข็งขัน เพราะนั่นเป็นสิ่งที่สุนัขเลี้ยงแกะทำเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพียงแต่บ๊อบซึ่งแอบได้ยินสิ่งที่เรมี่นำมาตำหนิเขา กลับรู้สึกเสียใจเป็นอย่างยิ่ง
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าพวกแกะจะไม่พอใจเราขนาดนี้ ทั้งๆที่เราตั้งใจจะดูแลพวกแกะให้ดีที่สุด แต่พวกแกะ กลับมามองว่าเราเป็นส่วนเกินแบบนี้ ถ้าหากไม่มีเรา พวกแกะคงมีความสุขกันมากกว่านี้ ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เราจะเป็นฝ่ายไปซะเอง
ตัดมาที่ฉากฟาร์มตอนเช้า เช้าวันรุ่งขึ้น ขณะที่ชาวไร่จะออกไปทำงาน เขาก็พบว่าบ๊อบได้หายตัวไปเสียแล้ว มีเพียงฝูงแกะที่รอจะออกไปเล็มหญ้ายืนรออยู่หน้าฟาร์ม
เอาละเรมี่ บ๊อบคงน้อยใจพวกเจ้านะที่บอกเขาผิดไป จึงหายตัวไปแบบเนี้ย ถ้าอย่างนั้นนะ วันนี้ฉันมอบหน้าที่ให้เจ้าดูแลพาฝูงไปเล็มหญ้าละกัน เพราะฉันมีธุระต้องไปเก็บเกี่ยวพืชผลในไร่ แต่เจ้าก็อย่าไปไกลนะ คอยดูแลฝูงของเราให้ดี แล้วพอตกค่ำก็จงพาฝูงของเจ้ากลับมาที่นี่ด้วยล่ะ
ได้เลยเจ้านาย ฉันจะดูแลฝูงของฉันอย่างมีความสุขที่สุด และจะพากลับมาที่นี่อย่างปลอดภัย ลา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 
แล้วคาร์ลก็เข้าไปก็เข้าไปทำงานในไร่ดังปกติ ส่วนฝูงแกะก็มุ่งหน้าไปยังชายป่าที่มีหญ้าหวานสด
เอาล่ะ ลูซี่ ไหนล่ะ เพื่อนใหม่ที่เจ้าบอกว่าอยากทำความรู้อยากทำความรู้จักกับพวกเรา และจะมาคอยดูแลเราแทนบ๊อบ อยู่ไหนล่ะ
ดอน ดอน นายอยู่หรือเปล่า ออกมาได้แล้ว ตอนนี้บ๊อบไม่อยู่แล้วล่ะ นายว่ามาทำความรู้จักกับฝูงของเราสิ ตอนนี้ไม่มีใครคอยมากีดกันพวกเราแล้วแหละ
เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ได้ยินดังนั้น ก็โผล่หน้าออกมาดู ก็เห็นว่าไม่มีใครคอยคุ้มกันพวกฝูงแกะแล้ว มันจึงแสดงตัวตนที่แท้จริงออกมา หวังจะจับลูกแกะกินเป็นอาหารให้หมดทั้งฝูง
<laughs> ไอ้ชอบว่าจะเจ้าพวกแกะโง่แค่ข้าหลอกเจ้าเพียงนิดเดียว พวกเจ้าก็ไล่ตะเพิดเจ้าตูบนั้นไปซะละ ข้าจะบอกอะไรให้พวกเจ้าฟังนะ ถ้าไม่มีเจ้าบ๊อบนั่น พวกเจ้าคงเป็นอาหารของข้าไปซะนานละ พวกเจ้านี่มันช่างโง่จริงๆ
โถ นี่เป็นกลลวงของเจ้าหรอกเหรอ เราอุตส่าห์ไว้ใจในคำพูดอ่อนหวานของเจ้า ไม่น่าเลยพวกเรา
ว่าแล้วฝูงแกะทั้งฝูงก็ร้องกระจองอแงกันเสียงดังลั่น พวกมันหวังขอชีวิตจากเจ้าหมาป่าที่กำลังจะกระโดดเข้ามาขย้ำพวกมัน แต่ทันใดนั้น
ทำทาน
เสียงเห่าที่ชินหูก็ดังขึ้นพร้อมกับเท้าของบ๊อบ สุนัขที่คอยช่วยเหลือและดูแลพวกฝูงแกะมาตลอด ก็กระโดดเข้ามาขวางเจ้าหมาป่าเช่นเคย
เจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์เจ้าจงไปซะอย่าหาว่าข้าไม่เตือน
ไอ้เจ้าหมาโง่ เจ้าเพียงตัวเดียวจะมาคุ้มครองเจ้าแกะทั้งฝูงได้ยังไง อีกทั้งข้าก็ตัวใหญ่กว่าเจ้า เขี้ยวของข้าก็คมกว่าเจ้า ข้าทั้งรวดเร็วชาญฉลาด ไอ้เจ้าตัวเล็กๆตัวเดียวนี่จะทำอะไรได้
มันก็จริงของเจ้านะ หากข้าตัวเดียวคงสู้เจ้าไม่ได้แน่ๆ แต่ถ้าหากข้าและฝูงแกะนี้รวมพลังกัน เขาว่าเจ้าก็สู้พวกข้าไม่ได้เช่นกัน
พวกแกะเห็นเช่นนั้นจึงรวมใจส่งเสียงร้องทำท่าขู่และและรวมตัวกันขับไล่เจ้าหมาป่าจนเจ้าหมาป่าต้องหนีออกไป
แกะหมูแกะหมูอยู่ไม่ได้แล้วแกะหมูแกะหมูโอ้โอ้โอ้
พวกเจ้าปลอดภัยดีหรือเปล่า มีใครได้รับบาดเจ็บไหม
โอ้บ๊อบ พวกเราปลอดภัยดี พวกเราเป็นหนี้บุญคุณเจ้าอีกแล้ว พวกเราไม่น่าหูเบาเลย เชื่อคำลวงของเจ้าหมาป่านั่น ซ้ำร้าย ข้ายังเข้าใจในตัวเจ้าผิดไปอีก ข้านึกว่าข้าจะนำฝูงมาจบชีวิตที่นี่ซะแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ทีแรกข้าก็นึกน้อยใจอยู่เช่นกัน แต่ก็อดห่วงพวกเจ้าไม่ได้ จึงต้องแอบมาตามดูอยู่ห่างๆและข้าไม่มีทางทิ้งพวกเจ้าหรอก เพราะมันเป็นหน้าที่ของข้าไง
ขอบใจเจ้าจริงๆ ต่อไปเราจะเชื่อใจเจ้า จะไม่หูเบาอย่างนี้อีกแล้ว
แล้วบ๊อบและฝูงแกะก็ต่างไว้เนื้อเชื่อใจกันตลอดไป และอยู่รวมกันอย่างมีความสุข ส่วนเจ้าหมาป่าเจ้าเล่ห์ก็ไม่หวนกลับมายังแถบนั้นอีกเลย เพราะมันรู้ว่า มันตัวเดียวไม่สามารถเอาชนะความสามัคคีของฝูงและบ๊อบที่นับวันยิ่งเข้มแข็งขึ้นได้
นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไว้ใจคนผิดหรือสิ่งที่ผิดโดยไม่ไตร่ตรองให้ดี อาจนำภัยมาสู่ชุมชนได้ เหมือนกับฝูงแกะหูเบาที่ไว้ใจคำยุยงของหมาป่า จนในที่สุดพวกมันเกือบจะถูกจับกินเพราะความไว้ใจในสิ่งที่ผิด การรวมพลังของชุมชนอย่างเข้มแข็ง ก็สามารถที่จะต่อต้านสิ่งไม่ดีให้ไม่เกิดในชุมชนได้ ดังเช่นที่ฝูงแกะและบ๊อบคอยช่วยเป็นหูเป็นตากันในช่วงแรก แต่หากแตกความสามัคคีเมื่อไหร่ ความแข็งแรงในชุมชนก็จะหมดไปในทันที ดังที่ฝูงแกะเกือบจะต้องโดนจับกิน เพราะความไม่ไว้ใจในตัวของบ๊อบ และคนทุกคนล้วนมีหน้าที่ของตนเองที่ต้องพึงกระทำดังเช่นบ๊อบที่ยังคอยตามดูแลฝูงแกะแม้ว่าจะถูกฝูงแกะต่อต้านและเด็กๆควรเชื่อฟังคำแนะนำของผู้ใหญ่ไม่ดื้อรั้นและไม่เถียงเพราะผู้ใหญ่เป็นผู้มีประสบการณ์มากกว่าดังเช่นฝูงแกะที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดของบ๊อบดื้อรั้นพยายามที่จะไปที่ชายป่าซึ่งเป็นที่ที่อันตรายมีเจ้าสุนัขเจ้าเร่ห์อยู่ที่นั่นจนเกือบจะต้องถูกจับกินขอเสียงปรบมือให้กับ Kacha แล้วก็ไทยค่ะ รวมไปถึงนะคะพี่ๆแฟนคลับที่วันนี้น่ารักมากมาช่วยกันพากย์นะสำหรับนิทานให้กับน้องๆอ่ะลุกขึ้นยืนเลยค่ะทั้งแปดคนเลยนะคะ Kacha ไทยแล้วก็พี่เอ็กซ์นะคะพี่แนทพี่เปิ้ลพี่ปัดพี่หวานพี่แป้งขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งรอบด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยฝูงแกะหูเบาเมื่อกี้ใครเป็นบ๊อบนะเมื่อกี้ใครเป็นบ๊อบทำไมทำเหมือนอย่างนี้ล่ะ Kacha น้องบอกว่า หมาเห่าเลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนถามน้องก่อน เดี๋ยวก่อน Kacha Kacha ต้องภูมิใจนะเพราะน้องเชื่อจริงๆสุดหล่อเมื่อกี้ชอบตัวอะไรที่สุดลูก
ครับ
ตัวภาค
น้องพูดอย่างเงี้ยได้ยินไหม ชอบตัวอะไรคะ ชอบตัวบ๊อบรู้ไหมตัวบ๊อบตัวไหน ตัวนี้ตัวนี้
ตัวนี้แหละครับ
ตัวนี้ตัวนี้เออ
ตัวนี้แหละ
เป็นไงบ้างคะพี่พี่แฟนคลับเก่งไหมคะสองคนนี้ เก่งเนาะ Kacha ทำอีกรอบหน่อยสิ
ครับทำอะไรครับ
ทำเสียงบ๊อบน่ะ
ถ้าจะเหมือนขนาดนี้
แล้วไทยล่ะแล้วไทยล่ะแกะก็เหมือนนะไทย
แก่แล้วครับ
ใช่ไหนไทยทำสิเสียงแกะ แรงนะแรง
แกะกัน
เอาเหรอเหรอไหนทำแกะดีๆสิ เอออ่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนอีกหนึ่งรอบด้วยค่ะ น่ารักมากเพราะว่านอกจากจะหล่อล่ำขนาดนี้แล้วเนี่ยยังใจดีและน่ารักอีกค่ะ ทำไมทำไมขัดแย้งเหรอขัดแย้งเหรอ ขัดแย้งตรงไหน ทำไมเขาออกจะล่ำ ทำไมล่ะล่ำนิดนึงก็ยังดีใช่ไหมสองคน
ตอนตอนตอนรู
ไหนทำให้ดูหน่อยสิ ตดเมื่อกี้นี้ตดออกมาไม่ใช่ อ่ะเขาล่ำนิดนึงแล้วกันนะแต่ว่าทั้งสนุกแล้วก็มีได้คิดข้อคิดสอนใจแบบนี้นะคะสำหรับนิทานเรื่องฝูงแกะหูเบาที่ True Online เตรียมให้กับน้องๆแต่ว่ามีอีกหนึ่งความพิเศษใช่ไหมคะทั้งสองหนุ่ม
ครับผม
ครับ
นั่นก็คือวันนี้นะคะน้อง Kacha แล้วก็น้องไทยเนี่ยเตรียมมาให้กับแฟนคลับที่นี่เลยกับมินิคอนเสิร์ตนั่นเองว้าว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 ถามก่อนพร้อมหรือยังนะสองคนนี้ กินน้ำสักเอื้อกหนึ่งก่อนไหม
ดี ดีครับผม
โอเคอ่ะถ้างั้นให้ทั้งสองคนไปกินน้ำสักเอื้อกหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยทั้งสองคนทั้งน้องไทยแล้วก็